สวัสดีจ้ามื้อนี้เด้อจ้าเด้อยายลักษณ์สิพามาต้มไก่ต้มน้ำปลาอันนี้ก็ต้มน้ำเดือดเดือดไก่ต้มน้ำปลาสูตรยายลักษณ์ยายจอยบะบ้านโคกเด้อค่ะเด้อใส่ตะไคร้ใบบักกูดผงชูรสห้ามพลาด นี่แหละแนวมันแซ่บต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ทิ่มไก่ลงไปค่ะทิ่มไก่ลงไปบุบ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 แล้วก็เฮ็ดไฟอ่อนๆอืมนี่ใส่น้ำปลาใส่โอ้ยมันสิเป็นอีหยังล่ะมันสิแม่นต้มไก่ต้มน้ำปลาก็สิแม่นไก่ต้มน้ำร้อนซื่อๆล่ะพี่น้อง <laughs> ข่อยบ่เคยเฮ็ด <laughs> นี่ล่ะเอาต้มให้น้ำมันท่วมๆสุกเราก็กินแล้วแต่มันสิต้มอีหยังเนาะพี่น้องเนาะเอออุ้ยต้มสุกเราก็กินโอ้ยหอมเด้อล่ะพี่น้องเอ้ย